สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วัยรุ่นหัดทำนานะครับ ก็มาเผยเคล็ดลับกับมือใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ว่าลักษณะ ปุ๋ยยูเรียที่ใช้ถูกต้องนะครับ คือข้าวมีลักษณะแขะแกนแบบไหนนะครับ ก็ทุกท่านดูลักษณะ ดังภาพนี้เลยนะครับ เอาตรงนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ลักษณะต้นข้าวแคะแกนก็ดังภาพนี้เลยนะครับ คือ หนึ่ง ใบไม่เขียวนะครับ สอง ใบตั้งไม่โค้งงอไม่เฟื้อนะครับ สามารถใส่ยูเรียเพียวๆได้นะครับ ทำให้ข้าวแข็งแรงไม่เป็นโรคแล้วก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับ แต่ผมขอบอกทุกท่านว่า ถ้าข้าวลักษณะที่ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดอยู่หนึ่ง นะครับ ดินมีปัญหา นะครับ หรือดินมีกรดหรือมี ฟอสฟอรัสมากเกินไปนะครับ ก็ใส่ยูเรียเพียวๆได้ แต่ต้องขอย้ำว่าต้องเป็นยูเรียนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เท่านั้น เพราะ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ หรือ สามสิบ ศูนย์ศูนย์ อันนั้นคือใส่แล้วอาจทำให้พวกท่านเกิดเชื้อราได้สูงนะครับ เพราะผมทำมาแล้วใส่แล้วเป็นแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ในระยะข้าวของพวกท่านเป็นแบบนี้ แก้ด้วย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ หว่านพรม นะครับ ถ้าข้าวพวกท่านแจ้เป็นแบบดังภาพของที่ผมนำเสนอให้ดู ใส่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นเชื้อรา แต่ ถ้า ข้าวพวกท่าน นะครับ เขียวเฟื้อใบ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้สามารถผสมยูเรียได้ไหม ก็ถ้าเป็นดังภาพนี่สามารถใส่ยูเรียได้เลยนะครับ เพราะว่าดินดานมีปัญหานะครับ นี่ใส่ยูเรียได้ไม่ทำให้เกิดโรค เกิดอะไรนะครับ ไป วิธีใช้ยูเรียที่ถูกต้อง และถูกจุดนะครับทำให้ข้าวเจริญเติบโตเติบโตดีนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่รู้แล้วเข้าใจแล้วก็รับฟังเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ ก็คือ ถ้าข้าวลักษณะ อย่างตรงนี้ เห็นไหมครับ ใบจะต่างจากตรงเมื่อกี้นะครับ คือถ้าข้าวลักษณะเป็นเหมือนที่ในรูปที่ผมขึ้นให้คือหนึ่งใบใหญ่กลางเขียวใบเริ่มโค้งงอนิดหน่อย แล้วใบฟู่เฟื้อ ดินตรงนี้ของท่านหน้าดินเยอะดินดี ไม่แนะนำให้ใส่ยูเรียเพียวๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดใบไหม้เชื้อราใบยุบ เกิดโรคเกิดราได้แล้วแถมผีเสื้อหนอนฉีดไม่ชนะนะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณานะครับ ถ้าข้าวเป็นแบบนี้ถึงเวลาต้องใส่ปุ๋ย ก็ให้ใส่ยูเรีย ได้แต่ต้องผสม ศูนย์ นย์หกสิบ เพื่อเอา ศูนย์ศูนย์หกสิบ มาทำอะไรครับ มาดึงไอตัวยูเรียให้ ปลดปลดปล่อยชาติได้ช้าลงนะครับทำให้ข้าวสมบูรณ์ทั้ง ใบตั้งเขียวใบใหญ่และลำต้นแข็ง แล้วต้นใหญ่นะครับ ลองเอาไปศึกษาประยุกต์ใช้ดู ก็คลิป บอกเล่าเรื่องราวนะครับ ส่วน โรคเชื้อราที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้ ผมบอกเลยว่าพวกท่าน หนักยูเรียกันเกินไปนะครับ ควรใช้ยูเรียให้ถูกต้องถูกวิธี นะครับ ไม่ใช่ว่าห้ามใส่ยูเรียใส่ได้ แต่ต้องผสมสูตรทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าอยากจะใส่อยากจะใส่ยูเรียเพียวๆ ก็ควรจะใส่ตอนข้าวเป็นลักษณะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คือหนึ่งโดนน้ำบาดาลนะครับ หรือดินพวกท่านเสีย น้ำบาดาลสามารถ ใส่ยูเรียเพียวๆได้นะครับ ส่วน ถ้าลักษณะเป็นดังภาพนะครับ ใบใหญ่ลำต้นดีทุกอย่างดีใส่สูตรนะครับ ก็คือ รอบที่หนึ่งใส่ยูเรียได้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ลูกผสมกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ หนึ่ง ลูก ก็จะได้สูตร ยี่สิบสาม ห้า สามสิบ นะครับ เป็นเลขที่สวยที่สุดแล้วตอนนี้ข่าวดีด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ ราคาถูกแล้ว ลูกละไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ส่วนสูตรที่สอง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ สูตรที่สาม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็จะให้เลือกใช้แค่นี้ในรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ก็ถ้าใส่แล้วจากรอบที่แล้วรอบที่หนึ่งแล้วข้าวยังมีลักษณะ ดังรูปแรกที่ขึ้นมาคือแจ้แคะแกนไม่โต ให้ซื้อปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้เลย หรือ ศูนย์ศูนย์ หรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ หว่านในรอบที่สอง นะครับ ส่วนรอบที่สาม ถ้า ข้าวพวกท่าน มีลักษณะ แคะแกนไม่โตเหมือนภาพดังเมื่อกี้แต่อาจจะสูงขึ้นก็ใส่ยูเรียได้เหมือนเดิมนะครับไม่กักยูเรียใส่ได้ทั้งสามรอบแต่ใส่เพียงหนึ่งลูก ต่อสิบไร่เท่านั้นนะครับ เพราะ ปัญหาต่อไปที่พวกท่านจะเจอถ้าพวกท่านใส่ยูเรียมากกว่านี้ เชื้อรานะครับแมลงหนอนกอหนอนม้วนใบเข้าทำลายอย่างรุนแรงนะครับ ก็ บอกเคล็ดลับดีๆนะครับ ส่วนถ้าข้าวเป็นลักษณะดังภาพที่ผมบอกนี่ ให้พวกท่านใส่ยูเรียได้แค่รอบที่หนึ่ง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ หรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูผมทำคลิปเรื่องใส่ปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วแล้วพวกท่านจะไม่เกิดเชื้อรานะครับ และรอบสอง ถ้าข้าวมีลักษณะดังนี้นะครับ ดังภาพที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ ก็ให้หยุดการใช้ยูเรียนะครับ เป็นใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือ สิบห้า เจ็ด สิบแปด นะครับ ใส่ในอัตรา ทั้งหมดที่กล่าวมาคือ สิบห้า กิโล ต่อไร่หรือ สิบ กิโลต่อไร่แล้วแต่นะครับ ส่วนรอบที่สาม รอบที่สี่ แล้วแต่พวกท่านจะใส่ไม่ใส่ ส่วนตัวผม สำหรับคนทำ ผมก็จะใส่รอบที่สามนะครับ โดยการใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในรอบที่สาม ก็มาดูกันต่อไป ถ้าพวกท่านทำได้ดังที่ผมพูด พวกท่านก็จะแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราใบยุบใบลาย ดังที่พวกท่านประสบกันมาอย่างรุนแรงนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ดูแลอะไรมากข้าว ถ้าเราเข้าใจ อายุ เข้าใจการใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งและรอบที่สองนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอกความรู้เรื่องการใส่ปุ๋ย ยูเรียให้ถูกวิธีถูกช่วงถูกเวลา เพราะขอบอกเลยยูเรียใส่มาก ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น แค่ทำให้ใบเขียวนะครับ ต้นใหญ่ใบเขียว แต่ ทำไมรวงไม่ใหญ่นะครับ หรือเมล็ดไม่ยัด ไม่ใหญ่ ไม่หนา ไม่อ้วนนะครับ เพราะว่า เราไม่ทราบด้วยว่าดินเรามีไนโตรเจนมากน้อยแค่ไหน หรือ ในดินเรามีธาตุมูลสัตว์เยอะแค่ไหน ขอให้ทุกท่านตรวจเช็คให้ดีก่อนใส่ปุ๋ยหรือ ใส่ขี้งัวมูลสัตว์ ขอให้พวกท่านดูข้าวพวกท่านให้ดี ถ้างามเกินไปก็อย่าไปใส่เยอะนะครับ ส่วนฮอร์โมนเดี๋ยวทำคลิปให้คลิปให้ดูนะครับ ว่าควรจะใส่ช่วงไหนฉีดช่วงไหน แล้วได้ผลผลิตลดต้นทุน ไม่ใช่เขียวดังภาพแล้วฉีด เดี๋ยวจะไม่ได้เกี่ยว ไปก่อนครับ ขอบคุณ ถ้าชอบคลิปที่พูดเรื่องราวการทำนาต่างๆ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะผมคือ ช่องที่มาบอกจริงๆ โดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ขอบคุณมากครับ